สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ nuetaechannel นะ วันนี้อยู่เกม NIKKE นะครับ ในคลิปนี้ครับทุกคนผมจะมีเรื่องดีๆมาบอกเพื่อนๆนะครับสำหรับใครที่กำลังอยากจะ reroll อยู่นะ ตอนนี้นะครับเซิร์ฟเวอร์ก็มีการอัปเดตใหม่เนาะมีตัวละครตัวใหม่เข้ามานะครับ ก็คือน้อง Helm แล้วก็กิจกรรมใหม่นะ ผมบอกบอกเลยครับว่า ช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีที่สุดแล้วนะครับในการ reroll นะครับ ไปดูกันครับว่าทำไมครับ นี่ครับมาที่หน้ารับสมัครตรงนี้นะ อันนี้เป็นตู้ใหม่นะครับ ตู้น้อง Helm นะมันเขียนว่ารับสมัครพิเศษนะครับ ถ้าตู้เดิมที่เราคุ้นเคยกันก็คือรับสมัครทั่วไปตรงนี้นะ เนี่ยความต่างก็คือมันจะมีตั๋วนะครับ เป็นตั๋วรุ้งนะ แต่ว่าที่พิเศษกว่านั้นนะครับ มันก็คือตรงนี่ครับ เปอร์เซ็นต์การออกตรงนี้ นี่ จะเห็นได้ว่าโอเคแหละ มันเป็นตู้ pick up นะครับของน้อง Helm นะ ก็คือ สองเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะครับ แต่ดูตรงนี้ครับเพื่อนๆ แก๊งพิกกริมครับ ที่เราตามหากัน อย่างน้องสกาเลตอย่างเงี้ย rate pick up เนี่ยมันสูงกว่าตัวอื่นๆนะ เนี่ยจะเห็นว่าพิกกริมเนี่ย ศูนย์จุดแปดสามสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ สูงกว่าพวกอันอื่นหมดเลย อันอื่นจะเหลือ ศูนย์จุดศูนย์สาม นะ จริงๆคือ rate มันเท่าเดิมครับ แต่ว่าตัวละครตัวอื่นเนี่ยมันโดนดันให้ลดลง เออ เจ๋งไหม เจ๋งไหม ทีเนี้ยใคร reroll อยู่เนี่ยนะครับ แล้วมาเปิดตู้นี้นะ มีโอกาสออกพลิกกิมครับ เยอะขึ้นกว่าเดิมแน่นอนฮะ เออ แล้วถ้าเกิดโชคดีก็ได้ Helm ไปเลยนะ นะครับ แล้วนอกจากนี้นะครับ ยังมีของดีกว่านั้นก็คือ นี่ครับตรงจดหมายครับ เขาแจกตั๋วรุ้งครับ ฟรีๆเลยครับ สิบใบครับทุกคน นี่ครับผม สิบใบครับ ก็คือได้สุ่มฟรีๆตู้นี้เลยครับ สิบโรด้วยกัน แล้วก็ได้เพชรอีกห้าร้อยนะ ส่วนในตั๋วทองนี้ก็คือเอาเป็นตั๋วไมล์สะสมนะครับ ก็คือเราเปิดอีกแค่หนึ่งร้อยแปดสิบ เราก็สามารถเอาไปแลกน้อง Helm ได้นะ ดีมากๆเลยนะครับ เจ๋งมากเลย เท่านั้นยังไม่พอทุกคน ถ้าใครแบบว่า reroll ไปแล้วนะครับ แล้วก็เล่นไปสักพักหนึ่ง นี่ครับ กิจกรรมใหม่ครับ No Caller ไอ ดี ครับตรงนี้ ตรงร้านค้าครับ นี่ตั๋วนี้ครับ มีอีก สิบ ใบครับ แต่เนี้ยต้องเล่นนานหน่อยแหละ เพราะว่าต้องเอาแต้มตรงนี้ครับไปแลกนะ โอ้โห ดีมากๆครับ ผมบอกเลยครับว่า ช่วงนี้แหละ เหมาะกับการ reroll ที่สุดแล้วนะครับ เออ อย่า อย่าพลาดเลยนะครับ ใครที่แบบตัวละครยังไม่ดีแล้วกำลังชั่งใจอยู่จะ reroll ดีไหมครับ จัดเลยนะครับผม โอเค ก็ก่อนไปครับฝากร้านเติมเกมด้วยนะครับ ร้าน Lucky Coin นะครับ เติมถูกเติมเองแน่นอนนะ นะ ติดต่อสอบถามทางร้านได้เลยครับ มีทั้งสองแบบนะครับ เติมแบบ ยู ไอ ดี กับเติมแบบ Username Password นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ คลิปนี้ครับ สั้นๆครับ มาบอกข่าวดีกับเพื่อนๆเฉยๆนะ สำหรับใครที่กำลังอยากจะ reroll ครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม วันนี้ไปก่อนละจ้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย
見つめているだけで満ち溢れるこの気持ち、あなたにわかりますか？見つめているだけで満ち溢れるこの気持ち、あなたにわかりますか？